อัปเดตรถสปรินเตอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ รหัส สี่หนึ่งเก้า Business Long Wheelbase คันนี้กันค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่ สอง เมตร ความสูงอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตร และความยาวอยู่ที่ เจ็ด เมตรค่ะ ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สี่จุดสาม เมตรนะคะ ส่วนท่านใดที่ดูไม่ออกนะคะ เพอก็จะเอาตัวเองอะค่ะ มาเทียบกับตัวรถให้ดูกันชัดๆเลยตัวเพลงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ พอเดินขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมีคานบันไดนะคะ มาเสิร์ฟถึงที่เลย และนี่ลองนั่งค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเดินจากด้านหน้าตัวรถไปถึงด้านหลังตัวรถกันนะคะ กว้างขวางสุดๆไปเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะแบบก็ขอเดินจากด้านหลังไปด้านหน้าอีกทีนึงค่ะ
แล้ว
แล้วก็ใครที่กังวลนะคะว่าแบบรถ สิบเอ็ด ที่นั่งแล้วก็คันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะร้อนไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะเขามาพร้อมกับแผงแอร์ที่อยู่ด้านบนนะคะ เป็นระบบควบคุมสภาพอากาศอัตโนมัติ Thermotronic นะคะ นี่เดี๋ยวจะค่อยๆเดินดูนะคะ นี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ในเรื่องของการอัปเดตระบบปฏิบัติการมัลติมีเดียแบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะคะ พร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วค่ะ และคันนี้เนี่ยยังมี Navigator นำทางให้อีกด้วยนะคะ สามารถกดเลยนะคะว่าอยากไปที่ไหนในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ
ส่วน
มีระบบควบคุมระยะห่างของรถยนต์ขณะขับขี่แบบ Active Distronic ด้วยนะคะช่วยเตือนให้รถเนี่ยขับอยู่ในช่องทางแบบ
และยังสามารถ
Active ได้อีกด้วยค่ะ ส่วนกล้องถอยหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็น Parking Package ค่ะ จะแสดงภาพพร้อมกล้องนะคะ ตรงกระจกมองด้านหลังนะคะ ขณะถอยด้วยค่ะ
ส่วน
ประตูทางลงนะคะ สามารถเปิดได้แค่ด้านซ้ายด้านเดียวนะคะ แล้วก็กดปุ่มให้ประตูอัตโนมัติเปิดนะคะ แล้วก็จะมีบันไดยื่นออกมาเพื่อทำให้เราลงได้ค่ะ แล้วก็ส่วนวิธีการปิดนะคะ ก็สามารถกดปุ่มเดิมได้เลยเพื่อให้ประตูอัตโนมัติเนี่ยเขาปิดเองนะคะ ส่วนบริเวณด้านหลังนะคะ เราสามารถเปิดโดยที่ใช้ปุ่มที่กุญแจมือเขาก็จะมีเบ้ามือจับประตูอยู่ด้านหลังตรงนี้ ดึงออกมานะคะ แล้วก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลย ก็จะมีแง่งอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นพื้นที่โล่งกว้างแบบนี้เลย จุสัมภาระได้เยอะมาก เดินทางไกลหรือว่าเอาไปตกแต่งเนี่ย ก็คือแบบว่าคุ้มสุดๆไปเลยดูสิทุกคนโล่งกว้างมาก ส่วนใครที่สนใจนะคะ คันนี้เนี่ยจะมีสีดำสีเทาแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก ห้า เก้า เก้า ห้า ลองเข้ามาเช็คดูก่อนได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีรถให้ชมนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย